สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบเดือนมีนาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ช่องครูมวลชนสเตชั่น มาอยู่ตลาดนัดโคกระบือชมภูบุตรหรือ ตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยเฮาบ้านกันที่เขามากูสู่โซนควายครับบ้าน ควายก็หลายหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศที่นำเรียนราคาควาย ให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าราคาควายตลาดหนองแกเป็นจั่งใด นะครับ เดี๋ยวเขาไป ส่วนกล้วยงามเพิ่นให้ ชมพี่น้องได้ชมครับ ชมบรรยากาศครับ สวัสดีสวัสดีครับลูก แม่นี่เปิดเท่าไหร่ลูก
เปิดไปแสนห้าครับ
เปิดไว้หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท เอาพี่น้องเบิ่งเบ้ยเขาไหม
เอาสำหรับพี่น้องผู้มาใหม่ครับ
สุดยอด
เอ่อสำหรับพี่น้องผู้มาใหม่ครับบางคนอาจจะบ่ทันได้
หนึ่งแสน ห้าหมื่นบาทเนาะล่ะ ท้องว่างหรือทับแล้ว
ท้องว่างครับ
ท้องว่าง
เอาฉะนั้นแล้วพี่น้องฟังกันครับเด้อ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
เอาเดี๋ยวนี้ครับอ่ามีโรคสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้น อาแต่ว่ากับบ่ร้ายแรงครับ ถ้าพี่น้องบ่รักษา ก็ถือว่ามันก็สิร้ายแรงคือกันครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ล่ะ
อ่าเป็นโรคหยังคือกันนะครับเนาะต้องรักษาสักก่อนครับ
ร้อยสี่สิบสาม พี่น้องเบิ่งครับ เออมักตะเขา
เอาฝากบอกพี่น้องกันไว้ครับ
ยังสั่งอยู่ เอาพี่น้องชมมาครับครับ ท้องว่าง เปิดไว้แสนห้าหมื่นบาท ท้องว่าง เออ เขาไหมสุดยอดเลย <laughs> เอา เอาใครสนใจครับมาตลาดหนองแกหรือโทรศัพท์ตามเบอร์นี้ครับ
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
สองห้าสามหกครับ
สองห้าสามหกจากสายลูก
จากร้อยเอ็ดครับ
จากเลยเอามันมาตลาดเลยมีตัวใดอีกวะนี่ คุณบอก
ยังครับ
เออเออเดี๋ยวที่ไปหาตัวพุ่นเอาเอาขอบคุณมากครับ เฮ้อ เอาที่ละแสนห้าหมื่น <laughs> เอาพาพี่น้องเบิ้งค่อยงามกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้แม่นี่ แม่สาวบ่
แม่สาวครับ
แม่สาวเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้แสนเจ็ดหมื่น
เอาพี่น้องฟังประกาศครับ
เปิดไปแสนเจ็ดหมื่น
สูงร้อยสี่สิบสอง
เอาสำหรับเจ้าของรถ
สองร้อยสี่สิบสอง
เอาทะเบียนบอนอ
เอาพี่น้องเบิ้งกันครับ
เจ็ดห้าหกหกร้อยเอ็ด
เป็นลูกแสงเทียนครับ
อาเจ้าของรถครับ
ทับแล้ววะนี่
ทับแล้วทับตะมันฉายไปแล้ว
ทะเบียนบอนอ
ครับกันนั่นสายอันนี้เป็นตัวลูกแสงเทียนมันตอนนี้ครับเอาพี่น้อง
เจ็ดห้าหกหกร้อยเอ็ด ครับถ้าได้ยินประกาศแล้วก็เอาเครื่องรถจะเข้าเลยเด้อ
ครับ ครับผม เนาะลองเบิ้งครับเปิดไปแสนเจ็ดหมื่นบาท
แล้วอีกคันหนึ่งครับเจ้าของรถทะเบียนหกเก้า
พอพันหยังกันนี่
เจ็ดเจ็ด
ตะวันฉายครับ
ร้อยเอ็ด
ครับตะวันฉายเลย
ตะวันฉาย
ได้สองหลอดเลยเศร้าแรก
เจ้าของรถทะเบียนหกเก้าเจ็ดเจ็ดร้อยเอ็ด
ครับครับผม นี่ครับพอมัน
ครับถ้าได้ยินประกาศแล้วก็
ท่อได้ สักรอบแล้ว
เครื่องรถจะเข้านะครับเคลื่อนลงทางด้านล่างก็ได้ครับ
นี่ วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบกค
ยี่สิบกข้อ
เจ้าของรถทะเบียนใบไม้
เอา
พ่อพัน
ได้จักมือแล้วได้
สามเก้าหกแปด
พาดรอบไป
มกรามกรา
มกราบ่โอ้ยมาหลายเดือนแล้วตัวสัน
เออมกรา
อาจจะของรถทะเบียนสามเก้า
ประมาณเกือบสองเดือนละมั้ง
ครับผม
หกแปดยโสธรน่ะ
เอาพี่น้องเบิ้งครับลูกจันทาย เปิดไปแสนเจ็ดหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ สูงประมาณร้อยสี่สิบสามครับ
เอาเถาไว้เถา รถมิตซูสีเทาน่ะ
สี่สิบสองบวกนี่แหละวัดหน่อยไว้ก่อนนะ
สี่ ครับครับผม
แข้งขาดี
สี่ สี่สิบบวกเนาะ
เอาเครื่องรถนะครับเรื่องลาเทาไว้เทาเทาประตูน่ะ
อ่ะ ฝากเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
แปดสี่แปด
เอาได้ยินประกาศแล้วเครื่องรถด่วนๆ
แปดสี่แปด
ศูนย์หนึ่งสามแปด
ลา
ศูนย์หนึ่งสามแปดเอามันหมานะครับขอบคุณหลาย
ครับผม
สาธุ
เทาไว้เทาเทาประตูน่ะ
พอลูกได้ขายแล้วบ่งัว
เอาเครื่องรถลาเครื่องรถนะครับเลยนะ
เอาไปไปมันหมานพอลุงเดี๋ยวจะเขาไปหาดอก ชมบรรยากาศครับ เฮ้ยสวัสดีครับได้ห้อย
ครับผม
แม่ลูกวะ
แม่ครับวันนี้ได้คุ้ยมากครับแม่ลูก
เปิดเท่าไหร่นี่
เปิดไปหาสิบหาครับ
เปิดไปหาหมื่นหา
แม่ลูกลูกแม่ครับผม
ลูกกับลูกแม่ท้องแม่ท้องว่างว่าแม่มัน
พอว่างท้องว่างครับว่าท่านมี
อืม เปิดไปหาหมื่นหาครับเอาพี่น้องชมครับ
ครับผม ต่อรองได้ครับ
ครับผม เปิดไปห้าหมื่นห้าพันบาทลูกกับลูกแม่
ลูกตัวแม่ครับผม
นะ
ยักษ์โต
อ่าพี่น้องสนใจนะครับเด้อ
เอาพี่น้องเพิ่นประกาศจะเข้าครับ
มาเบิ่งตลาดน้องแก เดี๋ยวดิ
เอาพี่น้องซื้อไปน้ำครับเรื่องซื้อเป็นขายไปน้ำระวังสัญญาอยู่
น้ำเลี้ยนเบอร์โทรศัพท์ให้พี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งคักๆกัน นี่ครับลูกมัน
เอาเวลาประกาศพี่น้องเอาเวลาประกาศพี่น้องเงียบหูฟังกันจักหน่อยเด้อ เอาสำหรับพ่อค้าที่ขายงัวเบอร์สิบเจ็ดครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
ฝากเบอร์โทรเอา
อักษรเอ็มนะครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เอ็มเบอร์
แปดสาม
แปดสาม
สี่ห้า
สี่ห้า
ศูนย์หนึ่งสี่
ศูนย์หนึ่งสี่
เอาพ่อค้าที่ขายงัวแม่
ครับผม
เสียแดงจากเบื้องสวง <laughs> เอาเอามันหมานเอามันหมาน
ครับผมครับผม
ครับผม
ครับเจ้าของงัวได้ยินประกาศแล้วก็
เอาขออนุญาตได้ละ สวัสดีครับพ่อลุง
สัญญาซื้อขาย
แม่ลูกว่าครับเนี่ย
นำงัวขึ้น
แม่น
เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
รถทะเบียนหาเก้า
ห้าหมื่นเต็ม
เปิดหาหมื่น
เก้าหนึ่งร้อยเอ็ดด่วนๆครับด่วน
ลูกกับลูกแม่นวะหรือลูกเถิกลูกผู้
ลูกผูยังดี เออลูกสองหมื่น
เปิดหาเปิด
แม่สามหมื่น
เปิดหาหมื่น ต่อรองได้
อ่าล่องได้อยู่
แยกก็แยกบ่ฮื้อแค่ไหน
แยกกันเดี๋ยวจังน้อยแยกรถได้อยู่จังน้อยเออ
ครับผมอ้าว
สี่หมื่นเก้านี่แหละ
แม่ ครับผม แม่สูงประมาณร้อยเท่าไหร่ล่ะนี่พ่อลุง
จับกดบ่ได้นั่นซะด้วยก็สิร้อยกว่าเนี่ยที่เราเบิ่งร้อยห้าสิบบ่คือ
ร้อยร้อย บ่บ่ถึงร้อย
ร้อยสี่สิบติ
ร้อยร้อยสามสิบบวกเก็บร้อยสี่สิบ
ติเอออยี่เล่านี่เนาะ
ครับผม เปิดไปหาหมื่นครับ
ลูกปูย่างดิ
ลูกผูครับพี่น้องเบิ้งครับ
ลูกมันลูกเหรอ
ๆอ่ะสำหรับพ่อค้าที่ขายงัวให้แม่ศรีอุทัยธานี
เปิดไปหาหมื่นครับสามารถต่อรองได้ฝากเบอร์โทรนะครับพ่อลุง
ศูนย์สี่สามห้าสามหนึ่ง
ศูนย์สี่สามห้าสามหนึ่ง
สามเก้าสี่
สามเก้าสี่
อ่ะ
จากไสครับ
จัตุ
จัดตัวมันหมานะพ่อลุงเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับขออนุญาตครับ
เออ ครับครับ
อ่ะสำหรับพ่อค้าที่ขาย อ่ะกล้วยให้แม่ศรีอุทัยธานี กล้วยเบอร์สิบแปดครับ อ่ะกล้วยเบอร์สิบแปดที่ขายให้แม่ศรีอุทัยธานีน่ะ
อ่ะ ชมบรรยากาศครับ
ครับเจ้าของกล้วยได้ยินประกาศแล้วก็อ่าเฮ็ดสัญญาซื้อขาย
สวัสดีครับเอา
อ่านำกล้วยไปขึ้นรถครับ
ครับสวัสดีครับผม
กล้วยไอ้กล้วยเถอะ
อ่ารถจอด
โอ้ยแม่นางหน่อยครับ
คือกล้วยแม่ ฮะ
แม่นางครับ
ฮะ
แม่นางแม่นาง
แม่นางแม่นาง
ครับ
เอาเปิดตัวนี้ก่อนเนาะ
เปิดตัวนี้คนสองหมื่นเก้าพัน
ตัว สองหมื่นเก้าพันบาท
ครับครับตัวนี้ห้าหมื่นเก้า
ครับเอาเบิ้งตัวสองหมื่นเก้านี่ก่อนนี่
ครับผม
สองหมื่นเก้าพันครับ สองหมื่นเก้าพันบาท แม่นี่หาหมื่นเท่าไหร่ก่อนนี่
ห้าหมื่นเก้าครับ
ห้าห้าหมื่นเก้าพันบาท แม่สาว เขาเอิ่นแม่สาวเฮ้ยกล้วยแม่นางที่เขาเอิ้นภาษากล้วย
ผม พูดภาษาแม่นางครับแม่สาวเพื่อนล่ะครับ
ครับแม่แม่สาวคือกันเนาะ
แม่นางครับผม
กันไปส้นงัวกับว่าแม่สาว
นี่
อันนี้แม่นางแม่สาวคือกันล่ะครับ
ครับผม
ต่อรองหน่อยเนาะเอา
ครับผมต่อรองเลย
เอาเอาต่อรองหน่อยพี่น้องสนใจ ไปเลี้ยงนะครับแม่สาวทั้งสองตัวตัวหนึ่งสองหมื่นเก้าตัวหนึ่งหาหมื่นเก้า ฝากเบอร์โทรได้ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสี่สอง
สามสี่สอง
เจ็ดแปดแปดสองครับ
เจ็ดแปดแปดสองจากไสครับ
จากกำมะลาไสครับ
อ่ามันมานะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ ขออนุญาตครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก ช่วงบรรยากาศครับกล้วยหลาย นายห้อยครับลาย ช่วงบรรยากาศไปก่อนครับ สวัสดีครับเอาอันนี้ เมียสาวหน่อยให้บักเถิกหน่อย
เอา
เปิดเท่าไหร่ครับ
ทะเบียนไว้ไหมว่าแหวน
สองหมื่นห้าพันเจ็ด
สองหมื่นห้าพันเจ็ด
เก้าสามกาฬสินธุ์ครับ
พี่น้องเบิ่งครับ เถิกหน่อย
ไฟไหม้ว่าแหวนเก้าเก้าสามกาฬสินธุ์
สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาท
ขยับรถได้ครับ อ่าสำหรับพ่อค้า
ต่อรองหน่อยเนาะครับ สองหมื่น สองหมื่นห้าพันสองหมื่นเท่าไหร่ก็ว่ากันห้าพัน
ห้าพันเจ็ด
ห้าพันเจ็ดร้อยบาทต่อรองได้เอาฝากเบอร์โทรได้ครับ
โอ้กระจิวบ่ได้
มาจากไหน
มันมาจากยโส
มาจากไหนมาจากสวนมันมันได้ครับได้ขอบคุณหลายๆครับ ขออนุญาตยางต่อกัน ชมบรรยากาศครับ ช่วยกันไล่เข้าไปกันยากอยู่ครับหากำลังหาช่องอยู่ สวัสดีครับผม อันนี้เถิกหรือแม่นี่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่ สามกว่าเท่าไหร่ สามหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับเถิก
เอาเราไปให้กูกันถึงบ้านจุดรถไฟพิเศษ
สามหมื่น สองพันห้าบาท อืม ทึกหน่อยครับพี่น้องสนใจ ต่อรองได้เนาะครับผม
ครับครับ
เอาเอาเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
โอ้โหโทษผมหลงเลย
มาจากไสครับ มาจากอุบลเอามันหมานได้เอาเด้อขอบคุณขอบคุณหลายสาธุ ได้ ได้เงินเมียบ้านล่ะบ่ได้คุยแม่ดอก <laughs> เอา สวัสดีสันเอา
อาสำหรับเจ้าของรถพิกับทะเบียนบอยไม้
กล้วยเผือกตัวนี้เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่
อาพ่อท่าน
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปดพันบาท
หกแปดยโสธร
ห้าหมื่นแปดพันบาทกล้วยเผือกครับ
จอดที่ทั้งด้านล่างนะครับ บอยไม้
พี่น้องเบิ่ง
พ่อท่าน อาสามเก้าหกแปดยโสธรนะ
กล้วยเผือก ห้าหมื่นแปดพันบาท
ครับถ้าได้ยินประกาศแล้วก็เคลื่อนให้ผมจะข้าวได้เลย
ห้าหมื่นแปดพันบาท
ครับพี่น้องคนด้านล่างครับผมออกมา
ต่อรองได้เนาะครับ ห้าหมื่นแปดพันบาทถ้วนต่อรองได้ครับสูงกว่ามันเท่าไหร่เอา
พ่อค้าที่ขายกล้วยอักษรเอลเบอร์สิบสี่ครับ
ห้าห้าเอ้ยขายห้าหมื่นพัน
ร้อยสามสิบห้าเอา
กล้วยแม่ลูก
ก่อนใส่เอาเถอะดิ
พ่อค้าที่ขายกล้วยแม่ลูก อักษรเอล
เอาฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์สิบสี่
เออมาจากไสล่ะ
ถ้าได้ยินประกาศแล้วก็
มาจากอุบลเนาะเอามันหมาได้ลูกเด้อเอาเอาเอาขอบคุณหลายกล้วยเผือกครับ
สัญญาซื้อขาย เอากล้วยกับคอกเอาสัญญาซื้อขายรับเงินให้ด่วนๆนะครับ
นะพี่น้องสนใจ สวัสดีครับเอา อันนี้กล้วยแม่หรือกล้วยถูนี่ ตัวเธอทั้งสองตัวบ่เอาเปิดตัวนี้ก่อนตัวนี้เปิดเท่าไหร่ล่ะนี่ เป็นคู่คู่คู่นี้ขายเท่าไหร่นี่ เจ็ดหมื่นห้าเอาพี่น้องขายเป็นคู่เจ็ดหมื่นห้าพันบาท เอาพี่น้องเบิ้งครับ เจ็ดหมื่นห้าพันบาท เจ็ดหมื่นห้าพันบาท พี่น้องเบิ้งครับคู่นี้เจ็ดหมื่นห้าพันบาท สูงประมาณร้อยร้อยสามนี่นะครับ เจ็ดหมื่นห้าพันบาทขายเป็นคู่ คันห้าขายแยกแยกวะล่ะ เออบ่บ่ท่านแยกนะเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
ครับ
จำว่าจากจากสายอุบลบ่เอาเอามันมานั่นล่ะเด้อ
เอาสำหรับพ่อค้า อาที่ซื้อกล้วยผูนะครับพ่อค้าที่ซื้อกล้วยผู
เอาเอาเอานี่แหละครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ราคาสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับคาดว่าเป็นพ่อค้าทั้งคน
ทางใดโนบาท
เป็นคนซื้อ
ย่างบ่ทันได้ครับ
เอาถ้าได้ยินประกาศแล้วครับให้คนซื้อ ไปหาคนขาย กุศลาต้นท่านทางด้านทิศเหนือ ครับกล้วยผูราคาสองหมื่น
ลูกสวัสดีครับ
เจ็ดพันห้าร้อยครับพ่อค้าทั้งคนนะ
เปิดตัวเท่าไหร่ลุงนี่
เป็นคนซื้อ ครับตัวนี้เจ้าของกล้วยนี่
ตัวละหมื่นเก้าพัน
คนรอถ่ายอยู่ตรงขั้น
เอาพี่น้องตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ศาลา ทางด้านทิศเหนือครับ
ตัวละหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท เทิกตัวหนึ่งแม่หนึ่ง หนึ่งตัวละหมื่นเก้าพันบาทเอาพี่น้องเบิ่ง
เอาสำหรับ สี่ เก้าแปดเจ็ดหก
อืมหนึ่งตัวละหมื่นเก้าพันบาทเอา
ร้อยเอ็ด
รุ่นมินิ
จอดที่ทางด้านล่างครับ
พี่น้องสนใจมาไปเลี้ยง สามารถติดต่อได้ครับหรือมาตลาดน้องแกเนี่ยก็ได้ฝากเบอร์โทรได้ลูก
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
ศูนย์ศูนย์แปด
ศูนย์ศูนย์แปด
ห้าสามสามเจ็ด
ห้าสามสามเจ็ดจากไสลูก
วันไม่ลืม
บ้านใบเหลือมเชียงขวัญเนี่ยเนาะเอามันมานะลูกเด้อโอ้เก่งเก่งเก่ง หัดขาเป็นนายห้อยตะหน่อย สุดยอด ตัวละหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต่อรองได้ เอาสวัสดีครับ เอาสวัสดีครับผม
ครับครับครับ
อันนี้แม่คือผู้นี่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ห้าหมื่นสี่ครับ
ห้าหมื่นสี่เอาพี่น้องเบิ้งครับโอ้ค่อยแน่นยากไม่เบิ้งยากอยู่ตอนนี้ เปิดไปห้าหมื่นสี่พันบาท สูงประมาณร้อยสามสิบบวก เปิดไป ห้าหมื่นเก้าพัน พี่น้องเบิ้ง อืมพี่น้องสนใจฝากเบอร์โทรบ่ครับเอา เออมาจากสายอุบลบ่ เอามันหมาดาวเด้อครับผม ขอบคุณมาก
เก้าห้าเก้าสองมหาสารคาม
นะชมบรรยากาศไปเลยครับ
รถทะเบียนเก้าห้าเก้าสอง มหาสารคามเอาถ้าได้ยินประกาศแล้วก็เคลื่อนรถจะท่าได้เด้อ ขับรถจอดทั้งด้านล่างครับ
ชมบรรยากาศครับ อืม เดี๋ยวเขายาก อ่าสวัสดีครับอันนี้แม่ลูกวะครับนี่ เปิดเท่าไหร่ครับนี่
สามสิบเจ็ดค่ะ
เปิดไปสามหมื่นเจ็ดลูกกับลูกแม่ พี่น้องมันก็เปิดไปสามหมื่นเจ็ดต่อรองไหนนะอ่าเนาะ เปิดไปสามหมื่นเจ็ดค่ะแม่ลูกนี่ลูกมัน ลูกลูกแม่กำลังนอนพอดี เอานอนนอนเมื่อยกันนอนละลูก เอาพี่น้องเบื้องโตเบื้องต้นกันนะ สามหมื่นเจ็ดพันบาท สูงประมาณร้อยเกือบร้อยสามครับ มาพี่น้องเบิ้ง ฝากเบอร์โทรได้อ่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งหกสอง
หนึ่งหกสอง
แปดสองค่ะ
แปดสอง
หกเก้า
หกเก้าจากไสอ่ะ
ว่าปีสาร
ว่าปีสารคามน้ำมันหมาเด้อเด้อสาธุ นี่แหละครับสามหมื่นเจ็ดต่อรองได้แม่ลูกนี่ลูกนอนอยู่ เอาขออนุญาตได้อเด้อครับผม อ่าสวัสดีครับ อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่ โอ้ โอ้คนได้ขายแล้วตัวนี้เอา
โอ้ยสีผมไปขายตัวไหนบ่ใส่เจ้า
ขายแล้วครับ ต่อรอง ชมบรรยากาศครับ สวัสดีครับอ้าว อันนี้
ไม่แม่
กล้วยแม่ทั้งสองตัวบ่
ไม่แม่ทั้งสองเลย
เปิดเป็นขายเป็นคู่ขายเป็นตัว
เป็นโตก็ได้ครับ
คู่นี่เปิดเท่าไหร่นี่
ไปหาสอง
ห้าหมื่นสองห้าหมื่นสองพัน
ตัวใดตัวแรกเลย
ครับครับห้าหมื่นสองพันพัน คู่นี่คือห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นสองพันบาท สูงประมาณร้อยร้อยยี่ว่าเอา คันแยกดีขายกันไหน
แยกแยกขายกันครับ
ขายตัวได้ยังไง
ตัวละสองหมื่น ตัวนี้ก็เป็นของสองหมื่นสอง
โอ้
สองหมื่นสองพัน
ครับผม
ต่อรองเลย
ครับผมตัวฝากเบอร์โทรได้เอา
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองห้าหก
สองห้าหก
สามเจ็ดสองหนึ่งครับ
สามเจ็ดสองหนึ่งจากไสครับผม
ห้อยทางจตุครับ
หอยทางจตุเนาะเอาเอามันหมานได้เอาเด้อโอ้สาธุสาธุสาธุเอาเอามันหมานครับ
พ่อเจ้าบ้านน้อง
คุณลูกขายเมื่อไหร่ติ
ยังพ่อดันครับไปลงไหนคุณพ่อ
ครับครับ นี่ผู้อยู่หันบ่ เออไปไปเดี๋ยวที่ยางไปหา ชมบรรยากาศครับ
นี่นี่ก็อยากขายอยู่ เออผมมาถามหาบอกคนบอกคนเมื่อคืนเนี่ย
ชมบรรยากาศ อ่ะมาชมงัวกล้วยเผือกครับบัด
กล้วยแม่ด้วยพ่อ
กล้วยแม่เผือก เปิดเท่าไดลูก
สี่หมื่นพันพ่อ
สี่หมื่นหนึ่งพันบาท นะ กล้วยแม่กล้วยเผือก
กล้วยแม่ครับ
กล้วยแม่เอาลูก สูงประมาณร้อยห้าร้อยสามไปลูก
สูสีพ่อ
อืม สูสี ให้พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องสนใจกล้วยเผือกไปเลี้ยงนะครับกลับมาเบิ่งครับตลาดน้องแก่ ของลูกของลูกไส้ลูกรออืม มาให้เบื้องหน้าเบื้องตาคักๆกันนะ รอ <laughs> เมีย เมียสาว
ครับแม่สาวท่านได้เฉียวดอก
ว่าท่านได้เขียวเนาะ
พ่อหน่อยอยู่
เอาฝากเบอร์โทรลูก
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกแปดเก้าศูนย์
หกแปดเก้าศูนย์
ครับผม
จากบ้านแค้นหัวล่าเฮาเนาะอัศมาศเอามันมานะลูกเด้อ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากเดี๋ยวพอยางต่อกัน
มันไม่ได้นุ่มไม่ได้ที่มันมองนี่คือมันมองพอบ่เคยบอกอย่างเงี้ย
อืมกำลังต่อรองเนาะพ่อลุงเนาะ
บ่เคยบอก ได้บ่มันขายไปไหนดี เออพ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 อจะหาหน่อยมันขาดขึ้นมาได้ไม่ได้ถูกขายหาพันหนึ่ง ใจกันแน่
กำลังต่อรองครับ ห่างนายห่างกำลังต่อรองกัน
เอาใบมาจังหน่อยนะกันมาให้ซื้อกันมาขอกันเนี่ยอันนี้ก็ขอซื้อขออะไรเดี๋ยวสิไปใบมาไหน
ชมบรรยากาศไปเลยครับ พ่อลุงสวัสดีครับ
ครับ
ถึงหน่อยให้แม่หน่อยนี่ แม่หน่อยเปิดเท่าไหร่ครับนี่
สองหา
ฮะ
สองหา
สองหมื่นห้าพันบาทครับเอาแม่สาวหน่อย พี่น้องสนใจเปิดไปสองหมื่นห้าพันบาท อืม สองหมื่นห้าพันบาท สองแม่พุ่นบ่ครับของพ่อลุงบ่แม่พุ่น สองหมื่นห้าพันบาทพ่อลุงฝากเบอร์โทรเอาพ่อลุง
บ่มีโทรศัพท์
เอาเอามันหมานได้อพ่อลุงเด้อสวัสดีครับพ่อลุง เธอคือผู้เธอคือแม่นี่
ผู้ผู้
ผู้
เออ
พ่อลุงเปิดเท่าไหร่
เปิดห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
สุนทรฟาร์มร้านสิงโต
ครับลุ้นสุนทรฟาร์มล้างร้านสิงโตพะนะ
เออร้านสิงโตลูกกล้วยผม
ครับผม สูงประมาณเท่าไหร่กันพ่อลุง
ประมาณร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบเอาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่หรอก
ครับ
มันเป็นหลานสิงโต
ห้าหมื่นเท่าไหร่ก่อน
ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดพันต่อรองได้เนาะพ่อลุง
นิดหน่อย
ครับต่อได้นิดหน่อย
พอพันพอพัน
เออพอพันเอาโอ้ยย่างย่างให้เพิ่นเบิ่งไทยนั่นลูกเอ้ย สูงประมาณร้อยสี่สิบ เป็นพอพันก็ได้ อ๋อ
ใครสนใจติดต่อได้พอพันแม่พัน
ฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง ครับพอพันในพัน
เออ
ฟาร์มใดก็พ่อลุง
สุนทรฟาร์ม
สุนทรฟาร์มอยู่ไสสุนทรฟาร์ม
อ่า อยู่บ้านนนนารีอำเภออาสามารถ
ครับผม
ตำบลโหรา
ครับ
จังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
เบอร์
ฝากเบอร์ฝากเบอร์โทรได้พ่อลุง
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เจ็ดสี่เก้า
เจ็ดสี่เก้าเอาเอา
เออพอพันนี่จากกล้วยเขาบักเป็ดเขาบักไก่
ครับพอพันครับ ครับผมขอบคุณหลานเด้อพ่อลุงเด้อเอาลูกหลาน
เสียเป็ดเสียไก่
ย่างต่อ ครับผม นี่แหละครับพี่น้องสนใจ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรมาหันละครับ
พอพัน มีแต่ระดับ
ครับผมครับผม อ่ะชมบรรยากาศไปเรื่อยครับ สวัสดีครับ อันนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
เศร้าหกห้าร้อยครับ
เปิดสองหมื่นหกพันห้าร้อยเท่าคือเท่าผู้ สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ พี่น้องสนใจ เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรให้ครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท กล้วยผูครับ ต่อรองหน่อยนะครับ
ต้องอะไรครับ
ครับผมฝากเบอร์โทรแล้ว
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สอง
ห้าเจ็ดสองสอง
ห้าเจ็ดสองสองจากไสครับ
ว่าปีปทุม
ว่ามันหมานนะครับเด้อขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ โอ้กล้วยหนาเนี่ย อย่าขายเราบ่ลูกเออมันหมันลูกมันหมัน นี่ครับคือสภาพบรรยากาศของสนาม ชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแกเฮารถนายห่างครับ นายห้อยทั้งหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ นำเรียนราคาควาย ตลาดหนองแกอำเภอเมืองจังหวัดเลยให้พี่น้องรับทราบครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี